คุณเคยใช้คำเหล่านี้กับใครสักคนไหม
สวัสดีครับ ผมบิ๊กออร์แกนิกครับ OG
สวัสดีครับผม Your Boy TJ นะครับผม
สวัสดีครับผมแชมป์ไมราบนะครับผม
สวัสดีครับผมท็อปเลซี่ล็อกซี่ครับผม
ถ้าเราเป็นคนที่โดนบูลลี่อ่ะเราคงรู้สึกไม่ดี คือมันไม่ใช่เรื่องปกติอะพี่ มันเป็นการคุกคามคนคนหนึ่ง
ที่กำลังบูลลี่คนอื่นอยู่ตอนนี้ก็ คุณลองใช้ความคิดตัวเองเยอะๆฮะ ลองคิดกลับกันว่าถ้าเป็นคุณโดนคุณจะรู้สึกยังไงครับ
ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันไม่ได้เดือดร้อนใครอย่างเงี้ยเราก็ทำต่อไปนะครับ แล้วก็ตั้งใจมุ่งมั่นในสิ่งที่เราทำไม่ต้องฟังเสียงใครที่คอยมาด่า
มันอาจจะแบบรู้สึกดีที่เราได้แบบ ว่ากล่าวคนอื่นแต่แบบว่า แบบมันอาจจะเป็นแบบจุดอ่อนของเขาก็ได้มันอาจจะทำให้เขารู้สึกแบบแย่ไปเลยอะไร
ไม่ยอมแพ้ต่ออะไรก็ตามอะครับ การไม่ย้อนไปมองอดีตไม่มองข้างหลังการที่เราจะไปข้างหน้า เพื่อผ่านพ้นอุปสรรคบางอย่างอะครับ หรือว่าใช้ในการทำอะไร ใช้ในการสร้างแรงบันดาลใจของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้ทุกคนออกมาโชว์ในสิ่งที่ตัวเองภูมิใจและทำและไม่เดือดร้อนใครนะครับ
ให้เชื่อมั่นในตัวเองครับผม
มีคนที่ยังคงรอคอยแล้วก็ยังคงเป็นกำลังใจให้เรานะครับ เพื่อนแม่ครอบครัว
ผมอยากให้ทุกคนหยุดการ social bully ลงครับ เราควรจะเคารพกัน respect กันครับ
มาพูดในสิ่งที่มันแบบดีๆกัน บ้างนะครับผม
คุณอย่าลืมครับผมว่าสิ่งที่มันอันตรายกว่ามีดกว่าปืนคือคำพูดของคนนะฮะ ลองคิดดูครับผมใจเข้าใจเราครับ
เคารพทุกความต่าง หยุดคุกคามบนโซเชียล
การ respect คนคนหนึ่งอ่ะมันคือการให้กำลังใจคนคนหนึ่งได้ดีมากเลยฮะ ก็ อยากให้ทุกคน respect กันครับ